สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไป จนถึง ให้มันสุดจนให้มันสุดหม้อหมวกเหล็กเลย โอ้นะครับ โอ้ไฟท้ายตัวนี้ก็งามแล้วอ่ะ ไฟท้ายไหม คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมขึ้นไปจนสุดมอหมวกเหล็กเลยนะครับ จากมอซิกแซกตัวนี้นะครับ จากมองนี้แหละ ก็จะนานหน่อยนะครับท่านผู้ชมไปกันเลยครับ เด้อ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  สวัสดี ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ ทุกท่านนะครับผม สวัสดี แล้วก็สวัสดีคนเก่าด้วยนะครับ FC คนเก่าที่ติดตามอยู่คือเก่านะครับผม ยังฮักกันยังเหนียวแน่นนะครับ คือจังข้าวเหนียวหนึ่งไหม นะครับ ยาสิเพแตกมั่งคือน้ำถือข้าวเหนียวเด้อ <laughs> ทักว่าอย่างดอกดิ ตอนนี้ ขึ้นเกียร์2นะครับขึ้นเกียร์2นะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ขึ้นเร็วขึ้นแรงอะไรนะครับ เกียร์2ค่อยๆค้างขึ้นไป คิดดูว่า F18 ก็จะแซงผมเอ๊ะมันเนี่ย รถคันนี้รถกาดตัวนี้ มาตรฐานว่าไงเนี่ย แซงผมแล้วครับโอ้ เอาปี๊บมาให้ผมคุมหัวหน่อย <laughs> ขอปี๊บหน่อยครับท่านผู้ชม โอ้รถอุดร แรงแล้ววะ การแปลงนะครับการแปลงว่าฝนตกแล้วเนี่ย การแปลงเนี่ยแห้งอยู่แล้วแห้งอยู่เลย โอ้โหนี่ก็แรงครับ นี่ของเราไม่แรงอยู่คันเดียวครับ ยายข่อยได้อวยหัวลงมอเด้อ เกียร์3แล้วครับท่านผู้ชมเปลี่ยนไปเกียร์3นะครับ ก็จะแรงขึ้นมาอีกนิดนึง เปลี่ยนเกียร์4ครับ เกียร์4ไปแล้วครับผม เกียร์4ไปแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเปิดแห้งแล้ว <laughs> ก็มีหลายคันเหมือนกันนะครับที่แบบค่อยๆขึ้นเหมือนผมขึ้นนะครับ บางคันก็ ขึ้นเร็วครับ ขึ้นเร็วขึ้นแฮง รถเขาเจ้าแฮง แต่ผมก็บ่รู้เด้ของผมก็ขึ้นได้เกียร์2เกียร์3นี่แหละพี่น้อง นะครับแต่ของเขาเจ้าขึ้นเพิดเพิดเพิดก็ขึ้นไปเร็วๆนี่แหละ ขนาดรถกับเครื่องทอกันอยู่เด้ของผมได้เกียร์3แล้วนี่ เทิร์นเกียร์เหรอนะครับ ทำไมของผมมันไม่ไปวะ มันก็36เหมือนกันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ ก็ยังของเขาเจ้าก็ขึ้นเขาขึ้นมอดีกว่าแบบ ไปแบบไม่มีมอเลยอะ เบื้องอันนี้เบื้องคันนี้ครับ พูดน่ะขึ้นขวาสุดเลยมาตรฐานว่าพูดน่ะ ไปแล้วครับผมพูดน่ะ พูดน่ะสแกนเนียกับอีซูซุ พูดน่ะสแกนเนีย อันแห้งเลยว่ารถนะ ดูของเราครับ เกียร์3ยังจะไม่รอดเลยครับผม มันเบิดแห้งเลยว่ารถนี่มา อันนี้ก็ยังอยู่ที่เกียร์3นะครับ ขึ้นของเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนี่จะกลับบ้านนะครับกลับบ้านนะครับ ปูนลงไหนนะครับก็ ใกล้ๆนี่นะบ่ไกลหรอก ใครยังว่า โอ้เนี่ยถ่ายเทรลเลอร์ไหม อยากได้อยากได้อยากได้ ไปแล้วบุญโอ้ย ไม่ใกล้ไม่ไกลครับก็ใกล้อยู่นะครับใกล้ๆไม่ไกลนะครับใกล้ๆ แถวพี่ไปพี่น้องภูไทยนี่แหละ <laughs> ไปเรียนสาวภูไทยกันพี่น้อง โอ้ย อุ่นอ่ะเบิ้งดูน่ะ วิ่งเหมือนรถเปล่าเลยก็รถเปล่านั่นแหละนั่นน่ะ ไปกับวันนั้น เกียร์5ครับบัดที่น่ะ เฮ้ย <laughs> ค่อยเป็นค่อยไปครับผมเดี๋ยวรถเพิ่นสิห้าง ห้างมาเพมาแล้วมันก็เดือดร้อนหอนเฮานี่แหละพี่น้อง เดือดร้อนถึงคนขับเพราะว่าไม่มีงานนะครับ ต้องรอรถซ่อม เสี่ยกึมโทรมาครับ เหรอว่าไงวะ
เร็วไปขวา
ขึ้นเสร็จแล้วว่าไง
เร็วไป
เสร็จแล้วแล้วไหว
นี่ไม่เนี่ยไม่เนี่ย
ขึ้นบอกเผา ขึ้นปูนนี่แหละ โอ้เปิดกล้อง
เดี๋ยว
โอ้จะเปิดกล้องด้วยครับท่านผู้ชม เปิดกล้องพร้อม
ให้จดเนี่ย
ทำคลิปครับทำคลิปว่าไงว่าไงเสี่ย
ไหนล่ะ
วางไหน
แกแต่โทษเราว่า
โทรมากวนอะไรเนี่ยคนเขาจะดูคลิปเนี่ยคนเขาจะดูเส้นทางเนี่ย <laughs> จะเกี่ยวเกียร์รถจะเกี่ยวหยังมาเนี่ยกลัว มือแสกะ
ไหนล่ะเราเนี่ย
เนี่ยฮอดอันใส่ก่อนนี่ไหม ไอ้ มอคุตะ
โอ้ อะไรวะไปลุกแง่เดียวนะ
มาสิไปลงมือเลี้ยงเนี่ยจ้ะ
แต่ลงปวดล้างเลย
อุดลังตายหางดิ เป็นไงกันวะพี่น้องผู้ไทยอ่ะ พี่น้องผู้ไทยอยู่ไหนพี่น้องผู้ไทยอ่ะ เดี๋ยวนี้เอากูคักโคตร เบิดโปรโมชั่นแล้วจ้ะ
เออ
คักเบิดโปรแล้ว
ลงใกล้ลงใกล้นี่จะได้ไปไกลเดียว
เบิดโปรโมชั่นแล้วเบิด
นี่แหละแหละวิ่งแล้วแหละ
เฮ็ดหยังแหงว่าถ่ายคลิปเนาะ
เอาโทรศัพท์ตัวสองสามเกียร์
เอา คนผู้สาวหลายก็ต้องใส่หลายเคียงอย่างน้อย
เจ้าค่อย นั่นผู้สาวเอง
<laughs> โพดลงไปเมียกูให้เลย โพดเหรียญๆซื่อนี่ล่ะ พอได้หัว <laughs> พอได้ให้ FC ก็เจ้าหัวล้อนะมองไปงั้นล่ะ ใส่หยังอะนะใส่หยัง
โอ้ยเจ๋งนะแม่รถติดอยู่ชลบุรีชั่วโมงหนึ่งว่ะ
อ๋อรถก็ติด
ติดรถทาง ไม่ใช่ดอกนั่งต่อกัน
อ๋อ เออ
ไปในโรงงานด้วยทันว่าที่โม่ว่าทันเหรอ
เอารถหนักเตะน่ะ
รถหนักเหรอ
ใส่หยังใส่หยัง ใส่หยังมาใส่หยังมา
กระดาษ แกเหล็กแกหางก็แกกระดาษก็
ผัดกะเพราเขาเหรอที
เขาก็ ไม่ได้เก่งอะไรเพราะว่า
สั่งเป็นได้สั่งเป็นได้ย่างเดียวเองกันเหรอ โอ้ ดีมันจ้าได้ผัดกะเพราอ่ะ
ไม่ได้ไอ้นั่นเด็กที่เป็นไล่สด
ใครคลิป
โอ้เพราะอะไรถามมันนะ
ถามอย่างว่าถามมาเลย
ไอ้ว่า
FC ฟังเบิด
เนี่ยก็ แจ็คเขาจะขับรถทางไหน
แยกไหนวะ
แจ็คปั๊บอะแจ็คปั๊บก่อนอะ ไม่เห็นไอ้
โอ้ โอ้โอ้ มันไปขับรถพ่วงเถอะจ้ะ ขับรถพ่วงอยู่ ทางพุ่นเหรอทางกัน ทางผู้บนทางอย่างว่าบ่รู้กัน
โอ้ยคือมาเบลเห็นในชุมแพนี่เนาะโคตรเดือดเห็น โคตรเดือด
เอากับรถทางพุ่นเนาะรถอยู่พุ่นเนี่ย รถอยู่ทางยโสทางหยังหมดล่ะ
โอ้
แต่ว่าบ่ได้ เขาก็มาเลี้ยงหินวิทยาแนวหินอยู่เพี่ย
ไม่ออกจากนี่นะวะไม่ออกจาก
โอ้ยค่าน้ำมันบ่ขึ้นเนี่ยเขาก็ออกไปงั้นเหรอ
โอ้ น้ำมันขึ้นมา
น้ำมันมันขึ้นเนาะ เออ แต่ว่าต่อคืนหลายต่อแก่กันกับว่าเหลียว่าใหม่ ไอ้น้อยกูยันได้เรียนค่าเที่ยวเนาะ เข้าเหมา เอาเดี๋ยวโทรกลับเอ็ดจิตไปก่อนมัน เออ เสี่ยกึม เสี่ยกึมก็ขับรถอยู่ครับ เรียนมาโทรว่าอะไรเงี้ยมันมีหมู่ที่ก็ได้ แต่พอได้คุยได้หัวนะครับ ส่วนมากก็จะ คุยกันไปอย่างนี้แหละ เพราะว่าเสี่ยกึมกับขับอยู่ เสี่ยกึมขับอยู่บ้านโป่ง นะครับผม เสี่ยกึมกับขับอยู่บ้านโป่ง แลนกระดาษ นะครับ เป็นเที่ยวเพื่อนครับเดือนละ 30,000 อัพนะครับ ของเสี่ยกึม ขยันหน่อยก็บืนใส่ซี่พุ่นแหล้ว ถ้าไม่ขยันก็ แลนแน่บ่แลนแน่ก็2กว่าๆนะครับ 2 กว่าๆถ้าบัตร ปานกลางก็3ขยันมากก็3 กว่า นะครับไม่ว่าจะอยู่ไหนก็จะอยู่ประมาณราคานี้นะครับ เพราะว่า รถเขามันรถยาวนะครับเสี่ยกึ้มเนี่ยน่าจะค่าเที่ยวนะจะบ่แพง นะ น่าจะเป็นเลทน้ำมันที่ได้นะครับ น่าจะได้เลท เพราะว่ารถแกขับที่แกขับมันจะเป็นรถเก่านะครับ รถเก่ารถใหม่ไม่สำคัญครับ มันสำคัญอยู่ที่มันนี่สลัมบอย มันนี่อ่ะได้เยอะไหมมันนี่อ่ะ <laughs> ถ้าได้เงินเยอะก็ โอ้รถคันนี้ใส่ปูนพร้อมผมเลย ออกมาแล้วอ่ะ ถ้าได้เงินหลายก็ มันนี่เก่าวันไหนก็ อยู่เก่า นะครับ รถใหม่รถเก่าไม่สำคัญ แต่ถ้าได้เงินเยอะ เก่าวันไหนก็อยู่นะครับ บางท่านผู้ชมสังเกตดูไหมว่า รถใหม่ๆนะครับบางที่นะครับไม่มีคนขับนะครับ เพราะอะไรนะครับเพราะว่าเรทน้ำมันมันสูงนะครับ ถ้าเจ้าเฮ็ดให้บ่ได้เนาะ วิ่งทีบางเที่ยวก็ ติดลบอย่างเงี้ย ถามว่าคนขับรถไปขับรถบ่ได้เงินมีแต่แกหาเงินเติมน้ำมันซอยเถ่าเกียนี่ แต่ว่าขับรถบักงามเลยเนี่ย เขาเจ้าอีกขับบ่ มันไม่มีใครขับหรอกครับ แล้วทีนี้รถเปลี่ยนบ่อยๆเปลี่ยนมือบ่อยๆบัดนะ ห้างครับ <laughs> แห่งเปลี่ยนมือดูในห้างในรถอ่ะ เกียร์3ครับ นี่นะครับผมก็จะประมาณนี้แหละครับ โอ้หลายนาทีแล้วนะครับอันนี้ถึงมอมวกเหล็กแล้วนะครับเอาแค่นี้แล้วกันนะครับก็จะดันเกียร์3นะครับจะไปเปลี่ยนเกียร์2อยู่ปลายมอหมดละ นะเพราะว่ารถคันนี้นี่ ไม่ว่าจะเป็นคันไหนนะครับคันเก่าก็เหมือนกัน ข้าเจ้าพากันดันเกียร์3ขึ้นนะครับได้สบายนะครับแต่ผมขึ้นบ่ได้ บ่รู้ว่าเป็นอย่างคือกัน นะครับผมจะไปเปลี่ยนเกียร์2อยู่ตรงปลายมอ นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ไอ้หลอโทรมาอีกแล้ว ครับไป <laughs> นี่แหละ โอ้ครับผม นะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง